ค่ะและเราจะมาสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะกับคุณสุพัฒน์เอี้ยวฉายผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพัฒน์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นำร่องจ่ายเงินให้กับชาวนาในจังหวัดไหนไปบ้างแล้วคะ
ครับเอ่อก็ขอเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าวันนี้ธกสได้ดำเนินการสั่งจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศในทุกสาขาแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ขอเรียนนะครับพี่น้องชาวนาสามารถติดต่อ ขอรับเงินตามลำดับก่อนหลังนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้กับธกสได้เลยครับ
ค่ะ หมายความว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยเงินโอนไปยังธกสในแต่ละสาขาทั่วประเทศแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับได้ได้สั่งการโอนเงินไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับครับ
ค่ะ ในแต่ละสาขาเนี่ยจะได้เท่ากันไหมคะ หรือว่าจำนวนที่ได้นี่เราดูจากยังไงบ้างอะคะ
เอ่อตอนนี้โดยประมาณแต่ละสาขาจะได้เม็ดเงิน ที่เราจัดสรรไปตามปริมาณใบประทวนนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ ใบประทวนคงเหลืออยู่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เราก็จัดสรรรอบแรกก่อน สี่หมื่น ล้านบาทก็ก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของใบประทวนในแต่ละสาขา
ค่ะ
ตามปริมาณนะครับสาขาไหนมีปริมาณมากก็ได้
ค่ะ
ได้มาก
รับการจัดสรรมากนะครับตามลำดับมากน้อยครับ
ค่ะ ค่ะชาวนาที่จะไปรับเงินต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างคะคุณสุพัฒน์คะ
ค่ะ
ผมเรียนแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือชาวนาที่ได้ทำสัญญากู้ไว้แล้วนะครับ อันนี้เมื่อได้รับการติดต่อจากพนักงานธกสก็สามารถที่จะ นำบัตรประชาชนนะครับพร้อมกับสมุดคู่บัญชีเงินฝากนี่นะครับ
ค่ะ
ไปรับเงินที่ธกสสาขาได้นะครับหรือถ้าท่าน ชาวนาที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับก็สามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยอันนี้สำหรับในรายซึ่งทำสัญญากู้แล้วก็ได้รับการแจ้งนัดรับเงิน แต่ว่าถ้าเป็นชาวนาซึ่งยังไม่ได้ทำสัญญาไว้ก่อนอันนี้เมื่อได้รับแจ้งจากพนักงานในพื้นที่ก็ให้ นำบัตรประชาชน สมุดคู่บัญชีเงินฝากแล้วก็ใบประทวนสินค้าที่ถืออยู่ในมือนี่นะครับ ติดต่อพนักงานธกสตามจุดที่นัดหมายนะครับเพื่อจะทำสัญญากู้ทางพนักงานก็จะจะทำสัญญากู้แล้วก็โอนเงินให้ในวันรุ่งขึ้นครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้แสดงว่าชาวนาที่จะไปรับเงินเนี่ยจะต้องได้รับการติดต่อจากทางธกสก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าขออนุญาตเรียนว่าอันนี้เนื่องจากมีพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดประมาณ แปดแสนสามหมื่น รายที่ยังไม่ได้รับเงิน ทางธกสก็จะจัดลำดับก่อนหลังนะครับก็คือ
อืม
ชาวนาคนไหนที่ขึ้นทะเบียนไว้ก่อนนะครับก็จะได้รับการแจ้งให้มาทำสัญญาและจ่ายเงินให้ก่อนครับอันนี้ก็ก็รอการแจ้งจากพนักงานธกสนะครับหรืออาจจะเข้ามาสอบถามที่สาขาก็ได้ครับแต่ว่า
ค่ะ
เรียนให้เกิดความสบายใจนะครับทุกรายเนี่ยเราจะมีจดหมายแจ้งหรือจะมีโทรศัพท์ถ้ากรณีที่ได้
อืม
แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ไปแล้วนะครับเพื่อติดต่อกลับมาทำสัญญาและรับเงินต่อไปครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เบื้องต้นก้อนแรกที่กระจายให้ไป สี่หมื่น ล้านบาทเนี่ยคาดว่าจะจ่ายให้กับชาวนาครบทั้งหมดได้เนี่ยประมาณสักเมื่อไหร่อะคะ
คิดว่าประมาณปลายสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนาครับประมาณวันที่หกหรือเจ็ดมิถุนายนก็น่าจะครบถ้วนนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือกรณีของพี่น้องเกษตรกรที่ที่ได้รับเงินรอบแรกภายในกรอบวงเงิน
ค่ะ
สี่หมื่นล้านบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันขณะนี้ธนาคารก็ได้ประสานกับทางสำนักบริหารหนี้สาธารณะหรือสบนนะครับ
ค่ะ
ให้จัดแผนในการเตรียมการกู้เงินเพื่อส่งมอบเงินให้ธกส
ค่ะ
ให้ทันระยะเวลาต่อเนื่องกันครับจะได้จ่ายให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ เมื่อสักครู่ที่คุณสุพัฒน์บอกว่า ถ้าชาวนาที่ทำสัญญากู้ไว้แล้วอะค่ะ ให้นำบัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากไปรับเงินได้ หรือนำ เอ ที เอ็ม ไปกดได้เลย แปลว่าอันนี้เงินนี่ถูกโอนเข้าไปในบัญชีแล้วเหรอคะ
อันนี้กรณีที่ได้รับต้องต้องมีจดหมายแจ้งจากพนักงานธกสก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับคือตามลำดับก่อนหลังนะครับหมายความว่าแต่ละสาขานี่อาจจะมี พี่น้องชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้เป็นพันรายเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางสาขานี่เขาได้ทำสัญญากู้ไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยรอจดหมายแจ้งหรือการโทรศัพท์แจ้งนัดหมายจากพนักงานธนาคารนะครับอันนี้ก็สามารถมารับเงินกู้ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้การประสานกับทางสบนเพื่อจะกู้เงินจากสถาบันการเงินอื่นๆนะคะ
อืม
เอามาอีกก็ประมาณสักเท่าไหร่นะคะ ห้าหมื่น เก้าหมื่น ล้าน
กรอบวงเงินในในในรอบแรกที่สบนจะเตรียมจัดหากับธนาคารอยู่ในกรอบวงเงินรอบแรกนี้ประมาณ
อันนี้สี่แล้ว
ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
ห้าหมื่น ล้าน ก้อนนี้จะคาดว่าจะเสร็จได้ทั้งหมดเลยเนี่ย พี่น้องเกษตรกรที่เหลือทุกคนจะได้รับเงินเนี่ยประมาณสักเมื่อไหร่อะคะ
เอ่ออย่างช้าคิดว่าตามแผนที่เรากำหนดไว้ประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้อย่างช้านะครับคิดว่าเราจะใช้ขีดความสามารถระดมพนักงานช่วยกันให้บริการพี่น้องชาวนาที่เงินอยู่ให้แล้วเสร็จภายในปลายเดือน
ค่ะ
อืม
มิถุนายนครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรา
งาน
เอาละค่ะ
ยืนยันว่าทุกคนจะได้รับเงินนะครับผมครับ
ค่ะก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณสุพัฒน์มากนะคะ
ค่ะ
ครับยินดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุพัฒน์เอี้ยวฉาย
ค่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการธกสนะคะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะคะ สำหรับในกรอบวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท กลุ่มแรกเนี่ยน่าจะได้ไม่เกินปลายสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน แล้วก็น่าจะได้ครบทั้งหมด
ค่ะ
ไม่น่าเกินปลายเดือนมิถุนายนนี้ อันนี้อย่างช้านะคะ ฟังแล้วก็น่าดีใจแทนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่ทำสัญญากู้เอาไว้แล้วนะคะ เมื่อได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ธกส ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าจดหมายก็ตาม ให้นำบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝาก หรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม ไปที่ธนาคารสาขาที่ทำสัญญากู้ไว้ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำสัญญากู้นะคะ ก็รอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งเขาก็จะจัดลำดับก่อนหลังตามที่ลงทะเบียนเอาไว้ แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีเงินฝาก แล้วก็ใบประทวนไปติดต่อพนักงานธกสได้เลยค่ะ
ค่ะ ใครที่อาจจะยังมีปัญหารายชื่อตกหล่นหรือว่าติดขัดตรงไหนเนี่ยไปติดต่อธกส
ค่ะ
สาขาที่ตัวเองมีชื่ออยู่ได้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ความคืบหน้าความชัดเจนในการจ่ายเงินในครั้งนี้
ค่ะ